ปังต่อเนื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ เรตติ้งพุ่งแตะถึงเลข5ละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซทางวิกหมอชิตยังคงปังปุริเยอย่างต่อเนื่องสมศักดิ์ศรีการกลับมาพบกันอีกครั้งของคู่จิ้นพ่อจ๋าแม่จ๋าอย่างเข้ม หัสวีร์และมุกมุกดาที่ล่าสุดพาเรตติ้งพุ่งถึง 5.072 ครองแชมป์หลังข่าวไปได้อย่างงดงามเรียกว่าทางด้านเข้มและมุกดานั้นถือว่าเป็นคู่จิ้นคู่ขวัญที่แฟนคลับหลายคนต่างชื่นชอบซึ่งเราก็มาลุ้นกันค่ะว่าตอนจบของเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ เรตติ้งจะสูงพุ่งถึงเลขไหน คงต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ